Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาดู random กันนะ พลังงานวันนี้ของเขาคนนั้นจะเป็นยังไงบ้างนะคะ มีอะไรที่เขาอยากจะแสดงความรู้สึกผ่านไพ่มาถึงคุณบ้าง นะ ดูได้ทุกสถานะนะคะ แล้วก็ลองไปฟังเรื่องราวดูว่าใช่ตรงกับเรื่องราวของคุณที่คุณกำลังประสบพบเจออยู่หรือไม่ นะคะ ถ้าเรื่องราวเป็นไปอย่างที่คุณกำลังเผชิญอยู่ก็ดูต่อเป็นแนวทางนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่ลองไปดูคลิปอื่นๆนะ เผื่อว่าจะมีที่ตรงกับคุณนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุก Subscribe ไลค์แชร์ด้วยนะคะ ใครที่เข้ามาเป็นเพื่อนใหม่นะ ยังไม่ได้กดติดตามกันยังไงก็รบกวนกดติดตามเป็นกำลังใจให้ก๊อฟด้วยละกันนะคะ ใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ Lida Tarot เข้าไปได้ นะคะ มาดูพร้อมกันเลยนะว่าพลังงานวันนี้เขาคนนั้น นะคะ มีความรู้สึกนึกคิดอะไรยังไงกับคุณบ้างนะ Hierophant นะคะใบแรก แป๊บนึงนะคะแป๊บนึง เจ็ดดาบนะ ไพ่ Hierophant สำรับเนี้ยก็เหมือนกับครูแล้วก็นักเรียนเนาะ นะคะ เหมือนเป็นการแบบ การเรียนรู้การศึกษาหาความรู้หรือการให้ความรู้หรือ อีกนัยยะสำคัญหนึ่งก็อาจจะเป็นในเรื่องของการให้บทเรียนก็ได้นะ โอ้ย ดึงไม่ออก สี่ถ้วยนะคะไพ่สี่ถ้วยนะ สามดาบ มีแต่ไพ่เกี่ยวกับแบบ การเรียนรู้อะไรประมาณเนี้ยนะคะเกี่ยวกับพวกหนังสือเกี่ยวกับพวกแบบ บทเรียนต่างๆอะไรประมาณนี้นะ คิงถือดาบ นะคะ สิ่งที่ไพ่กำลังสื่อสารนะก็รู้สึกว่า ในสถานการณ์เนี้ยนะ คนหนึ่งเป็นคนที่เหมือนกับให้บทเรียนอะอีกคนหนึ่ง นะคะ กำลังเป็นการเหมือนกับ การทำให้อีกคนหนึ่งอะ เหมือนกับเปรียบเปรยกับเหมือนครูที่สอนหนังสือนึกออกไหมคนที่ให้ความรู้ให้เขาให้เด็กคนนั้นอ่านออกเขียนได้ประมาณเนี้ย ก็เปรียบเสมือนกับ อาจจะเป็นคุณ นะคะเป็นคุณก็ได้ที่คุณให้บทเรียนกับคนคนนี้ ที่เขาเคยอาจจะเป็นคนที่เคยไม่ดี นะคะการกระทำไม่ดีคิดไม่ดีพูดไม่ดีหรือ นะเป็นคนที่ตื่นรู้อะไรยากคิดอะไรยากสำนึกผิดชอบชั่วดีอะไรยาก นะคะหรือเคยทำอะไรที่ทำให้ชีวิตรักของคุณมีความยุ่งเหยิงวุ่นวายสามดาบเนี่ย ด้วยการกระทำที่เขา ไม่ยั้งคิดหรือด้วยการกระทำของคนคนนี้ที่ขาดสติ ขาดความยั้งคิด ขาดการตื่นรู้ผิดชอบชั่วดีประมาณนี้ก็เป็นไปได้นะเพราะไพ่มันเป็นไพ่ของการให้ความรู้ให้บทเรียนอะนะคะ เดี๋ยวลองเปิดให้หมดก่อนละกัน 10 ดาบนะ เนี่ย แน่ๆเลย นะคะ เหมือนคุณกำลังทำให้เขา 5 ถ้วยนะคะ 9 เหรียญ 4 ไม้เท้า 4 เหรียญ คุณปิดประตูตายหรือเปล่าเนี่ย โอ้ คุณจะเทเขาหรือเปล่า ไพ่ควีนถือถ้วยเป็นไพ่ของการเทนะ คุณกำลังจะเทเขาทิ้งหรือเปล่า เหมือนเขาอาจจะเคยเทคุณ แต่ตอนนี้คุณเทเขากลับอะ คุณอาจจะเคยเป็นคนที่โดนถูกทิ้งถูกเทมาก่อน นะคะ โดยการกระทำของเขา แต่ พอเขากลับมาในรอบเนี้ย หรือเขาพยายามมาทำดีกับคุณ หรืออะไรก็ตามแต่ที่พยายามกลับมาในชีวิตคุณ นะคะ ทีนี้เหมือนถึงทีคุณบ้างแล้ว ถึงตาคุณบ้างแล้ว จะบอกว่า คุณเองคุณก็อาจจะมีความรู้สึกไม่ได้อยากที่จะแก้แค้นหรอกนะ แต่คุณอยากให้เขาได้รับบทเรียนอะ นึกออกไหม บางคนไม่ได้อยากที่จะทำด้วย ไม่ได้อยากที่จะเอาคืนด้วย แต่สถานการณ์ทุกอย่างมันบีบบังคับทำให้คุณต้องทำ เพื่อที่จะให้คนคนนี้ได้เรียนรู้ ได้เข้าใจถึงรสชาติของความทุกข์ของความเจ็บปวด ของความเสียใจของการโดนหักหลังของการถูก ทำร้ายจิตใจ ทำร้ายหัวใจ หรือแม้แต่กระทั่งบางคนทำร้ายร่างกายอะไรประมาณนี้ คุณแค่อยากให้เขาตื่นรู้ คุณแค่อยากให้เขาได้สำนึก แล้วอย่าไปทำแบบนี้กับใครอีก หรืออย่ากลับมาทำแบบนี้กับคุณอีก คือเรื่องราววันนี้ก๊อฟรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ที่ น่าตื่นเต้นนะ ก๊อฟดูแล้วมันเหมือนกับว่า คุณกำลังลุกขึ้นมาให้บทเรียนเขาอะเหมือนคุณลุกขึ้นมาสู้อะ เทมาใช่ไหมได้ฉันเทกลับ ทำร้ายจิตใจฉันมาใช่ไหม ได้เหมือนกันฉันจะทำร้ายจิตใจเธอกลับ พลังงานวันนี้เป็นพลังงานที่คุณอาจจะแบบ ไม่ได้ยอมอะ คุณไม่ได้ยอมนะแต่บางคนใช้วิธีการกระทำกลับด้วยวิธีการละมุนละม่อม นะคะการนิ่งการเงียบการแบบใช้สติใช้การมีเหตุมีผลให้บทเรียนกับเขาแต่บางคนนี่คือตาต่อตาฟันต่อฟันเลยนะ บางคนคือฟาดมาฟาดกลับ ทำร้ายจิตใจมาฉันทำร้ายเธอกลับฉันไม่ยอม คุณเทฉันมาได้เดี๋ยวถ้าเกิดคุณกลับมาหาฉันฉันจะเทคุณกลับอะไรประมาณนี้เพราะเนี่ยมันเป็นไพ่การเทไง การเทการทิ้งการปล่อยอะการรู้สึกฉันก็ไม่เอาแล้วเหมือนกัน ฉันก็ไม่สนใจแล้วเหมือนกันฉันก็พร้อมที่จะฟาดฟันกับคุณแล้วฉันก็ปิดประตูใจปิดประตูตายเลยล็อกกุญแจเห็นไหมแน่นหนาเลยนะเอาโซ่ล่ามอีก ไม่ให้คนคนนี้เข้ามาในชีวิตคุณได้ง่ายๆเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ ฉันไม่อนุญาตให้เธอเข้ามาทำร้ายจิตใจฉัน จิตวิญญาณของฉันทำลายชีวิตของฉันอีกต่อไปแล้ว มันถึงเวลาที่เขาคนนั้นจะต้องได้รับความเจ็บปวดจากฉันบ้างแล้ว ซึ่งวันนี้ มันเป็นพลังงานแบบนี้จริงๆ มันเป็นพลังงานที่แบบคุณดู9เหรียญนะ9เหรียญคือการยืนด้วยตัวเองได้แล้วอะอยู่ได้แล้ว แล้วก็ พลังงานเนี่ยมาประมาณนี้อีกแล้วนะ ซึ่งก๊อฟทำมาในหัวข้อเมื่อ topic ก่อนๆเนี่ยก็เป็นแบบเนี้ย แล้วคุณดูไพ่สี่ไม้เท้าเนี่ยเห็นไหมคุณยืนชี้หน้าในกระจกเขาอะ แล้วเขาก็ต้องเหมือนมองไปในกระจกเหมือนเขาได้รับผลสะท้อนน่ะ แต่ทุกอย่างอะที่เขาได้รับสิ่งนี้จากคุณมันก็เกิดมาจากการกระทำที่เขาทำกับคุณถูกไหม ไม่ว่าจะเป็นการโกหกหลอกลวงความเจ้าชู้ นะคะ การแบบทำอะไรที่ดูเหมือนเป็นคนที่ไม่จริงจัง พูดเหมือนขอไปที พูดจาปิ้นป้อนโกหกหลอกลวง นะคะ หักหลังคุณย่อยยับเลย ทำร้ายคุณนะคะ สารพัดสารเพสารพัดวิธีที่จะทำ นะคะ จนตอนนี้ สิ่งที่คุณกำลังให้บทเรียนกับเขานะ ไม่ว่าจะเป็นการที่คุณเทเขาทิ้ง หรือการที่คุณพยายามตัดความสัมพันธ์กับเขา หรือการที่คุณก็อาจจะพยายามพาตัวเองไปหาตัวเลือกอื่น นะคะ การที่คุณปิดประตูใจ ปิดประตูตาย ไม่อนุญาตให้เขากลับเข้ามาในชีวิต ทุกวิถีทางที่คุณจะหนีเขา ที่คุณจะทิ้งเขา แล้วคุณพยายามทำตัวเองให้อยู่ได้จริงๆอะ หรือการที่คุณพยายามอาจจะไปหาตัวเลือกใหม่ หาช้อยใหม่ หรือมีคนคนอื่น เข้ามาพูดคุย เข้ามาพัวพัน หรืออะไรก็ตามแต่ที่คุณพยายามไปโฟกัสอย่างอื่นที่คุณไม่ให้คุณค่าเขาเลยอะ คือในตอนนี้พลังงานคือเขารู้สึกว่า คุณไม่เห็นคุณค่าเขาแล้ว คุณไม่ได้ให้คุณค่าอะไรเขาเลย แล้วกลับกลายเป็นคนคนนี้ เขาได้รับบทเรียนราคาแพงจากคุณน่ะ นะคะ บทเรียนครั้งนี้มันเป็นบทเรียนราคาแพงสำหรับเขามากๆนะ เพราะกว่าที่คุณจะหล่อหลอมกลายเป็นคุณในเวอร์ชันเนี้ย คุณโดนประสบการณ์มีประสบการณ์ความเจ็บปวดจากเขามาเยอะ เพราะฉะนั้นคุณเลยเอาประสบการณ์เหล่านั้นแหละ คุณเลยเอาบทเรียนเหล่านั้นแหละ เนี่ยที่คุณพยายามสะสมมาเห็นไหมหนังสือกองเป็นแบบชั้นๆพะเนินเทินทึกเลยเนี่ย คุณเอากลับไปสอนเขา นะคะ คุณรู้สึกว่าคนคนนี้พูดไปก็สองไพเบี้ยนิ่งเสียตำลึงทอง คุณไม่ใช้คำพูดหรอก แต่คุณจะสอนเขาโดยวิธีการที่คุณทำให้เขารู้เหมือนกับที่เขาทำกับคุณนั่นแหละ นะคะ ให้เขารู้ว่าเขาไม่ได้ดีเด่อะไรไปกว่าคุณมากมายนะ นะคะ เขาไม่ได้แบบเลิศเลอ perfect จนถึงขนาดที่คุณจะต้องแบบขาดเขาไม่ได้นะ คุณก็พร้อมที่จะเทเขาเหมือนกัน แต่ที่คุณอดทนมาตลอดระยะเวลาเป็นเพราะว่าคุณรักและซื่อสัตย์กับเขา ทั้งๆที่ก็รู้ว่าเขาไม่ได้ดีไปกว่าใครเลย ทั้งๆก็รู้ว่าเขาอาจจะไม่ได้เหมาะสมคู่ควรกับคุณด้วยซ้ำ คุณอาจจะมีโอกาสที่จะเจอคนที่ดีกว่าเขาด้วยซ้ำ แต่พอในตอนนี้วันที่คุณ ถูกทิ้งถูกเท หรือวันที่เขาแบบอยู่ดีๆแบบ เหวี่ยงคุณไปออกไปจากชีวิตนะคะ เสือกไสไล่ส่งคุณออกไปจากชีวิต แล้วคุณไปจริงๆอะ บางคนคุณไปเลยอะ แล้วคุณแบบเขาก็พยายามกลับมานะ บางคนก็รู้สึกว่าเขาพยายามกลับมา แต่คุณปิดใจแล้วอะ คุณไม่ให้โอกาสแล้ว แล้วคุณก็ทำแบบเชิดๆใส่เขาด้วยนะ หรือคุณอาจจะอนุญาตให้เขากลับมา แต่ขอโทษเถอะ ฉันไม่ได้คลั่งรักนะคะ แบบคลั่งไคล้อะไรเขาขนาดนั้นแล้ว แล้วคุณก็อาจจะเทเขา คุณก็อาจจะไปคุยกับคนนั้นคนนี้ หรือคุณก็อาจจะไม่ได้ไปคุยกับใคร แต่ฉันขออยู่คนเดียวอะนะคะ คุณรู้สึกว่า คุณต้องการให้บทเรียนครั้งนี้กับเขา ถามว่าจริงๆแล้วคุณอยากที่จะทำไหม คุณก็ไม่ได้อยากทำหรอก แต่มันเป็นความจำเป็นที่คุณรู้สึกว่าเขาทำคุณมามากพอแล้ว แล้วเขาก็ไม่หยุดพฤติกรรมแบบนี้ แทนที่เขาจะคิดได้ แทนที่เขาจะสำนึกได้ แทนที่เขาจะตื่นรู้ กลับกลายเป็นเขายิ่งไม่รู้เนาะ เพราะฉะนั้นก็ถึงเวลาที่เขาจะต้องตกอยู่ในสภาพแบบคุณบ้างนะคะ คุณอาจจะหักหลังเขากลับก็ได้นะ บางคนน่ะจริงๆนะ บางคนคือไม่ยอมเลยนะ หรือคุณอาจจะทำให้เขาชอกช้ำระกำอุราเสียใจ เสียน้ำตา เพราะคุณเสียน้ำตาของเขามาเป็นโอ่งๆ เป็นปี๊บๆแล้ว นี่เขาก็น้ำตาแทบจะเป็นสายน้ำนะคะ น้ำตาแทบจะตกออกมาเป็นสายเลือดอยู่แล้ว และแน่นอนค่ะว่า เรื่องราววันนี้มันเป็นเรื่องราวที่โอ้โห ฟาดฟันกันแบบ มันเป็นเรื่องราวที่คุณรู้สึกว่าเนี่ยแหละคือสิ่งที่คุณหยิบยื่นให้ฉันมา ฉันหยิบยื่นดอกกุหลาบให้คุณมานานแล้ว ฉันหยิบยื่นหัวใจให้คุณมานานแล้วนะ แต่คุณกลับเอาดอกกุหลาบนั้นไปเหยียบย่ำย่ำยีนะคะ คุณกลับเอาหัวใจของฉันที่ให้คุณซื่อสัตย์จงรักภักดีต่อคุณ ไปทำร้าย ไปกรีดมันเป็นเสี่ยงๆ แหลกเป็นเสี่ยงๆ จนยับเยินไปหมด เพราะฉะนั้น แน่นอนพอมาในวันนี้วันที่คุณรู้สึกว่า ไม่ยอมแล้วอะ คุณก็เลยให้บทเรียนกับเขาเนี่ยเห็นไหม เหมือนคุณเป็นครูเขาเลยนะ เป็นครูผู้สอนแล้วทำให้คนคนนี้ตราตรึงไปตลอดชีวิตเขาอะ คนที่ไร้หัวใจอย่างเขา คุณรู้สึกว่าเขาต้องเจอแบบนี้แหละ คุณกลับไปทำให้เขาคิดได้รู้ไหม แล้วคุณก็กลับไปทำให้เขาเสียใจอย่างหนัก ตอนนี้เขาก็เลยรู้สึกว่า โอ้โห สิ่งที่เขาได้รับจากคุณน่ะ มันมากมายเหลือเกิน คุณดูสิ หนังสือหนังหาเต็มไปหมด ก็เหมือนกับเขาได้รับบทเรียนจากคุณ มันเป็นบทเรียนอันล้ำค่ามากมายเหลือเกิน จากประสบการณ์ที่คุณได้รับมาจากเขานั่นแหละ ทุกอย่างที่คุณส่งต่อให้เขาอะ มันคือประสบการณ์ที่เขาเคยหยิบยื่นให้คุณ ไม่ว่าจะเป็นความเจ็บปวด ความเสียใจ การโกหก การหลอกลวง การหักหลัง นะคะ คุณเป็นกระจกสะท้อนกลับให้เขาไปหมดเลยนะคะ เขาเคยทำตัวเป็นเจ้ากรรมนายเวรคุณใช่ไหมได้ ฉันก็จะเป็นเจ้ากรรมนายเวรของเธอเช่นกัน เธอก็ไม่ต้องมีความสุขหรอก คือบางคนวันนี้มันเป็นสถานการณ์นี้จริงๆนะ นะคะ ไม่ใช่ว่าคุณจะเป็นคนที่แบบอ่อนแอจะให้เขามาทำอะไรอยู่ฝ่ายเดียว ไม่ใช่เป็นแม่พระ ที่จะเดินอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์อะวันนี้เป็นพลังงานของคนที่ลุกขึ้นมาสู้ ลุกขึ้นมาให้บทเรียนกับเขา เพราะฉะนั้น เขาก็เลยได้รับบทเรียนอันแสนจะมีค่าไปโดยที่เขาตราตรึงมากๆนะคะ คนไร้หัวใจคนนี้ เพราะเขาเคยไร้หัวใจกับคุณก่อน คุณก็เลยไร้หัวใจกับเขากลับบ้าง โดยการที่คุณเทเขาเนี่ยแหละ คุณอาจจะหลอกให้เขารัก คุณอาจจะให้เขาโอเคกลับมานะคะ ดูเหมือนจะเหมือนเดิม แต่สุดท้ายคุณแบบดัดหลังเขาเลยก็เป็นไปได้ เนี่ยแหละคือสิ่งที่เขากำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้ แล้วเขาก็เลยรู้สึกแบบ สุดๆแล้วอะ สุดยอดของความทุกข์ความเจ็บปวดที่คุณส่งมอบให้เขามา มันก็เป็นสมบัติอันล้ำค่าที่เขาเคยให้คุณน่ะ ตอนนี้คุณคืนสมบัติเนี้ยไปให้เขาแล้ว คือความทุกข์ความเจ็บปวดความทุกข์ระทมเดียวดายนั่นแหละ วันนี้แบบพลังงานแบบสุดขั้วไปเลย เนี่ยคุณดูไพ่แล้วคือคุณสายตาเย็นชามากเห็นปะ สายตาแบบไม่มีอารมณ์อะ เฉยๆ no สน no care ไร้ความรู้สึกไร้อารมณ์ แล้วก็ไม่สนใจด้วย เททิ้งเลย เนี่ยแหละคือคุณในตอนเนี้ยนะคะ อ่ะ มาดูกันต่อแล้ว เขาจะทำยังไงต่อในสถานการณ์กับสถานการณ์นี้ในอนาคตคะ กล้องมันปรับสีเองเนาะ มันปรับอัตโนมัติ เดี๋ยวก็วูบวูบวาบวาบอ่ะ มาดูกันเขาจะทำไงต่อคิดมากค่ะ นะคะ 10 ไม้เท้าคิดจนแบบดูสิ หัวจะผุแทบจะไฟช็อตอยู่แล้วนะคะ ไนท์ถือเหรียญ 1 ดาบค่ะ เด็กถือดาบ The Sun นะคะ 8 เหรียญ โอ้โห 9 ดาบ จะไหวไหมเนี่ย ควีนถือดาบ เขาจะลุกขึ้นมาแบบลบลากับคุณไหวไหมเนี่ย ไพ่คิงถือไม้เท้านะคะ ไพ่ไนท์ถือไม้เท้า The Wheel of Fortune เขาอาจจะรอเวลานะ เพราะตอนนี้คนคนนี้กำลังใช้ความคิดอยู่ แล้วก็กำลังเจ็บขั้นสุดอยู่ กำลังรู้สึกโอ้โห มันมีทั้งความเจ็บปวดใจ มีทั้งความเจ็บใจ มีทั้งความแบบ ไม่คิดว่าคุณจะตอบกลับเขาไปด้วยวิธีเนี้ย ไม่คิดว่าคุณจะให้บทเรียนกลับเขาไปขนาดเนี้ย เขาไม่คิดว่าสิ่งที่เขาทำกับคุณ แล้วคุณจะสนองเขากลับไปแบบทันทีทันตาทันใดเลยอะไรประมาณเนี้ย ก็เลยทำให้เขาค่อนข้างที่จะคิดเยอะนิดนึงนะคะ ทำให้เขาค่อนข้างที่จะต้องแบบ เดี๋ยวก่อนนะ ขอจมอยู่ในแบบ ในกองดาบนี่ก่อนนะ ขอนิ่งๆก่อน เพราะว่ามันยังลุกไม่ขึ้นอ่ะ เหมือนยังเจ็บอยู่อ่ะ เหมือนโดนคุณดัดหลังซะจนยังเจ็บอยู่ไม่ไหว ยังลุกขึ้นมาไม่ไหวจริงๆ แล้วก็ยังคิดไม่ออกด้วย เดี๋ยวรอเวลาแป๊บหนึ่ง Wheel of Fortune รอเวลาที่เขาพร้อมนิดนึง เขาไม่ยอมคุณนะ ก็บอกเลยว่าคนคนนี้ไม่ยอม แต่การไม่ยอมของเขานะคะ พลังงานตอนนี้เหมือนเขาจะพยายามที่จะมา fighting มาไขว้ มาพยายามที่จะเอาชนะคุณนะ แต่เดี๋ยวก็จะลองไปขยายซิว่าพอไพ่มันเป็นไพ่ take action เขาจะมาเอาชนะคุณในรูปแบบใด คือการจะเอาชนะในรูปแบบของการเป็นคนรักกันเหมือนเดิม การมาเอาชนะใจหรือการจะเอาชนะคุณที่เหมือนกับ เหมือนคนที่ห้ำหั่นกันอะ คนที่ไม่ยอมแพ้กันอะไรประมาณนี้ เพราะไพ่เนี่ยมันเป็นไพ่ที่มันยังไม่ได้สรุปอะนะคะ เราแค่ถามว่าเขาจะทำยังไงต่อ เขาจะมีการ take action เขาจะพยายามที่จะฟื้นฟูตัวเอง แล้วลุกขึ้นมาสู้รบปรบมือกับคุณ ลุกขึ้นมาทำอะไรเพื่อที่จะเอาชนะคุณ เพื่อที่จะเอาชนะใจคุณ เพื่อที่จะทำให้ทุกอย่าง ระหว่างคุณกับเขาเหมือนกับกลับมาแบบฟาดกันน่ะนะคะ กลับมาทำแบบเขาเรียกว่าไงนะ คุณก็ไม่ยอม เขาก็ไม่ยอมเหมือนกัน แต่เดี๋ยวมาดูว่าบทสรุปสุดท้ายจะเป็นยังไงนะ มันเป็นเรื่องราวสตอรี่ที่สนุกเหมือนกันนะ ขอดูบทสรุปเลยนะคะ เพราะเมื่อกี้มันมีแต่ไพ่ของการ take action ขอดูบทสรุปค่ะ บทสรุปคือการที่เขาจะลุกขึ้นมา take action คือเขาต้องการอะไร เขาจะทำให้มันเป็นยังไงอะ 10 ดาบนะ 8 ดาบนะคะ Hermit นะคะ เด็กถือไม้เท้า The Emperor 9 เหรียญ เด็กถือเหรียญ King ถือถ้วย 10 เหรียญนะคะ ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ Temperance อ่ะ โอเค เห็น 10 เหรียญนี่ไหม ไพ่ครอบครัวนะ ไพ่ความมั่นคง ไพ่การกลับมาปลองดอง การกลับมาแบบ คือเขาหลังจากที่เขาได้บทเรียนจากคุณแล้วอะ การที่ไพ่บอกว่าเขาจะลุกขึ้นมา take action ลุกขึ้นมาสู้ ลุกขึ้นมา fighting กับคุณอีกครั้งหนึ่ง ลุกขึ้นมาไขว้กับคุณน่ะ ไม่ได้เป็นการที่เขาจะมาเอาชนะคุณเพื่อที่จะให้คุณเป็นผู้แพ้หรืออะไรนะ แต่เขาจะปลุกระดมนะคะ พละกำลังหรือแรงกายแรงใจเขาอะให้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาแบบ เหมือนจากที่เขาเจ็บมากปวดมากเนี่ยนะคะ ให้ลุกขึ้นมาเพื่อที่จะมา มาแบบเอาชนะใจคุณอะ ลุกขึ้นมาเพื่อที่จะมาทำให้ทุกอย่าง ในความสัมพันธ์เนี้ย ของคุณกับเขาที่มันมีความบาดหมางที่มันมีความเคลือบแคลงใจกันที่มันมีปัญหากันอยู่ในตอนเนี้ย นะคะ ทำให้ทุกอย่างมันกลับมาดีดังเดิมหรือทำให้ทุกอย่างมันกลับมาพัฒนาหรือดีขึ้นกว่าเดิม ในอนาคต นะคะเพราะฉะนั้นแน่นอนว่า คุณและเขาเนี่ย นะเดี๋ยวจะได้กลับมาฟาดฟันกันอีกนะยังไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้นะคะ และแน่นอนนะคะ คนคนนี้ ถึงแม้ว่าเขาจะได้รับแบบบทเรียนจากคุณกลับไปหรือถึงแม้ว่าเขาจะได้รับแบบ ประสบการณ์อันล้ำค่าที่คุณหยิบยื่นให้เขาคือความเจ็บปวดความเสียใจการที่ทำให้เขารู้สึกว่า ตัวเขาก็ไม่ได้มีคุณค่าสำหรับคุณหรือไม่ได้มีคุณค่าสำหรับทุกคน คุณทำให้เขาขาดความมั่นใจคุณทำให้เขาสูญเสียความเป็นตัวตนเขาอะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะหมดรักคุณนะ ก็ยังรู้สึกว่าเขาก็จะยังพยายามเห็นไหมฝ่าลมมรสุมฝ่าคลื่นพายุที่โหมกระหน่ำก็ยังคงที่จะกลับมา แบบ มายอมรับในข้อผิดพลาดของตัวเองอะเพราะฉะนั้นการที่เขาลุกมา take action ก็ว่ามันก็เป็นข้อดีนะ มันทำให้เขาตื่นตัวมันทำให้เขาตื่นรู้มันทำให้เขารู้สึกว่า เขาอยู่นิ่งไม่ได้ละเพราะที่ผ่านมาเขารู้สึกว่าคุณเท่านั้นที่ต้องเป็นฝ่ายตามเขา คุณเท่านั้นที่คุณต้องเป็นฝ่ายปรับตัวเพื่อเขาเปลี่ยนแปลงเพื่อเขาแต่ในครั้งเนี้ย เขานั่นแหละจะเป็นฝ่ายที่จะกลับมาเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณ มาปรับสมดุลความสัมพันธ์ของคุณกับเขาให้มันมีการปรับจูนปรับ balance กันมากกว่านี้ นะคะแล้วแน่นอนว่า เห็นไหม ไพ่9เหรียญกับ10ดาบคือเขาได้บทเรียนแล้วอะคุณก็เปรียบเสมือนหนังสือเล่มใหญ่เนี่ย นะคะที่เขาได้อ่านแล้วที่เขาได้แบบ ลองแบบทำข้อสอบลองแบบเรียนรู้แล้วในหนังสือเล่มนี้แล้วคุณมีอะไรให้เขา แบบค้นคว้าหรือน่าอ่านเยอะมากๆแล้วคุณก็ทำให้เขาได้บทเรียนจากหนังสือเล่มนี้ที่คุณหยิบยื่นให้เขาไปอะคือความทุกข์คือความเจ็บปวดคือความเสียใจ คือความมั่นอกมั่นใจที่เขาเคยมีแบบ 100% ให้เขาลดลงมาบ้างอีโก้ นะคะที่กำลังครอบงำเขาอยู่หรืออบายมุขการหลงผิดที่กำลังครอบงำเขาอยู่ให้เขาเปลี่ยนแปลงพัฒนาตัวเองให้เขาเดินทางถูกบ้าง คุณน่ะทำมันสำเร็จนะ เพราะคุณทำให้คนคนนี้สูญเสียความเป็นตัวตน นะคะ จนเขากลับมาเป็นคนที่ฟังคุณเชื่อฟังคุณแล้วก็จะกลับมาเป็นคนรัก นะคะที่โอบอ้อมอารีกับคุณเปลี่ยนแปลงพัฒนา เพราะฉะนั้นมันก็เป็นข้อดีนะ การที่คุณลุกขึ้นมาแบบเปลี่ยนแปลงตัวเอง มันก็ทำให้ส่งผลทำให้เขาคนนั้นเปลี่ยนแปลงตัวเขาได้เช่นกัน กลายเป็นคนที่มีสติมากขึ้น Hermit คิดมากขึ้น นะคะ พยายามที่จะ ทำอะไรก็ตามแต่นึกถึงใจเขาใจเรามากขึ้น ทำอะไรก็ตามนึกถึงผล นะคะ ผลกระทบที่มีต่อคุณ ผลกระทบที่มีต่อความสัมพันธ์ คือคุณทำให้เขารู้สึกว่าคุณไม่ใช่ของตายในชีวิตเขาอะ แล้วคุณก็ไม่ใช่ลูกไก่ในกำมือของเขา เนี่ยแหละ คือบทสรุป คือเขาก็จะ เอาบทเรียน นะคะ มาเป็นแรงบันดาลใจ มาเป็นแรงกำลังใจที่จะทำให้เขาฮึดลุกขึ้นมาสู้ต่อในความสัมพันธ์นี้ ถามว่าเขาจะยอมแพ้ไหม ถึงแม้ว่าเขาจะโดนคุณกระทำเจ็บปวดกลับไปอะ เขาก็ไม่ยอมแพ้ค่ะ แต่เขาจะเอากลับมาเอาชนะใจคุณเพื่อที่จะ พิสูจน์ ตัวเองให้ได้ว่าฉันก็เป็นคนรักที่ดีของเธอได้นะ ฉันไม่ได้เป็นแฟนที่แย่ในสายตาเธอตลอดไปหรอก ฉันก็คิดได้แล้วอะไรประมาณเนี้ย เพราะฉะนั้น เรื่องราววันนี้แบบ ห้ำหั่นกันมากๆ เป็นเรื่องราวที่สนุกมากๆ คือถ้าเป็นแบบบทละครนี่เป็นบทละครที่สนุกมากเลยนะ ถ้าคู่ของคุณเป็นแบบนี้จริงๆนะ แล้วก๊อฟก็คิดว่า ต้องมีแน่นอนพลังงานวันเนี้ย มีแน่นอนคนที่ลุกขึ้นมาเอาคืน คนที่ลุกขึ้นมาให้บทเรียนกับเขาบ้างสิ ให้รู้รสชาติความเจ็บปวด ความผิดหวัง ความเสียใจ การถูกทิ้ง ถูกทำร้าย ถูกเทบ้างสิ มันเป็นยังไง นะคะ แล้วคุณก็ทำมันได้สำเร็จด้วยนะ แล้วทำให้คนคนนี้เปลี่ยนแปลงตัวเองได้ด้วยอีกต่างหาก เพราะฉะนั้น ดีมากๆนะคะ พลังงาน อ่ะ มาดู Oracle กัน อุ้ย ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการส่องสว่าง นะคะ ไพ่อยากจะบอกว่าให้คุณแบบเฉิดฉายส่องสว่างเหมือนเป็นคนที่มีแสงออร่าอยู่ในตัวเองอยู่เสมอนะ คะ แล้วตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้องหยุดอยู่กับตัวเองก่อนสักพักหนึ่งแล้วให้ความรักนำทางคุณเนาะ นะคะ อย่าหมดหวังนะ อย่าสิ้นหวัง อย่าหมดกำลังใจ ความหวังของคุณกำลังจะนำพาคุณไปสู่ความจริงนะคะ นำพาคุณไปสู่ความสำเร็จที่สวยงาม แต่เพียงแค่เวลานี้ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณยังไม่พร้อม คุณก็ไม่จำเป็นที่คุณจะต้องพยายามที่จะ take action ทำอะไรมากมาย นึกออกไหม คุณก็ไม่จำเป็นที่คุณจะต้องแบบไปดิ้นรนไขว่คว้า หรือจะต้อง พยายามทำให้เขาจะต้องมารู้สึกดีกับเราในช่วงเวลานี้ หรืออะไรก็ตามแต่คุณไม่จำเป็นต้องไปพยายามทำเพื่อใครอะนะคะ ถ้าเขาคนนั้นยังไม่ได้พร้อมที่จะ ตอบรับ นะคะ เวลานี้มันเป็นช่วงเวลาที่คุณควรอยู่นิ่งๆอยู่กับตัวเองหยุดอยู่กับตัวเองแล้วก็ทำตัวเองให้ส่องสว่างเปล่งประกายอยู่เสมอ แล้วเดี๋ยวทุกอย่างอ่ะ มันจะเกิดขึ้นเป็นความจริงเป็นความสุขของคุณเอง ให้คนคนนี้เขาได้เรียนรู้ไปก่อน นะคะเนี่ยคือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกต่อมานะคะมาดูข้อความ ก็จะใช้ข้อความสำหรับนี้นะใบเขาจะใหญ่นิดนึงอาจจะเปิดได้ไม่เยอะนะคะเดี๋ยวลองดูแล้วกันว่าเปิดได้กี่ใบนะคะ มาดูว่าเขา อยากบอกอะไรคุณบ้างคะ เขาบอกว่าเราจะกลับมา พบกันนะคะในสักวันหนึ่งเนาะ เขาฝากบอกนะคะว่า ในตอนนี้เขาคิดว่าคุณแบบอาจจะทิ้งเขาไปแล้วก็ได้นะใบเนี้ย นะคะเขาคิดว่าคุณแบบเหมือนทิ้งเขาไปแล้วแหละ แล้วเขาก็บอกว่าคุณคือเนื้อคู่ของเขา นะคะเป็นเนื้อคู่ของเขาเขาเชื่อแบบนั้น เขามุ่งมั่นนะเหมือนเขามีความมุ่งมั่นตั้งใจที่เขาจะเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด ของตัวเองอะเหมือนเขาจะกลับมาเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดจะทำตัวเองให้ดีที่สุดที่เขามองว่าเนี่ยมันดีละสำหรับเขาเพราะฉะนั้นมันก็ต้องดีสำหรับคุณด้วยเช่นกันอะไรประมาณเนี้ยเขาต้องการคุณ แป๊บนึงนะ น่าจะไม่ได้หลายใบสักเท่าไหร่ นะคะ เขาบอกกับคุณว่า ดูเหมือนว่าเขาอะจะไม่สามารถที่จะลืมคุณได้เลย นะคะเขาลืมคุณไม่ได้อะสรุปง่ายๆเลยนะคะเขาคิดว่าเขาลืมคุณไม่ได้นั่นแหละเขาไม่สามารถลืมคุณได้ นะคะใบนี้นะเขาบอกว่าเขาอะรอผลลัพธ์จากคุณอยู่ เนี่ย นะคะเขารอผลจากคุณอยู่เขาอาจจะรอการตอบรับจากคุณหรือรอคำตอบจากคุณหรือรอผลลัพธ์ว่ามันจะออกมายังไงเพราะบางคนเขาอาจจะกำลังอยู่ในกระบวนการการกลับมาหาคุณอยู่ก็ได้ในตอนนี้ นะคะ ส่วนไพ่ใบนี้ นะคะ เขาบอกว่าเขาหวังว่าเขาอะจะสามารถที่จะปฏิบัติตัวต่อคุณให้ดีกว่านี้อะนะคะหรือดีกว่าที่ผ่านมาก็ได้นะที่เขาอาจจะเคยทำไม่ดีกับคุณอะไรประมาณนี้เขาคิดว่าเขาจะพยายามที่จะเป็นเขาในเวอร์ชันที่ดีกว่าเดิมนั่นแหละ นะคะส่วนใบนี้นะคะ เขาเริ่มเหมือนกับเขาเริ่มเข้าใจอ่ะ เขาเริ่มเข้าใจถึงความลึกซึ้งถึงความผูกพันของความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอ่ะเหมือนเขาเริ่มเชื่อมโยงกับคุณได้ หรือเขาเริ่มเข้าใจอะไรที่มันดีฟลงไปสู่ข้างในอ่ะ นะคะที่มันทำให้เขารู้สึกว่าเขาผูกพันกับคุณจริงๆ นะคะหรือเขามีความลึกซึ้งบางอย่างนะคะภายในเขาเรียกนะความรู้สึกข้างในของเขาเขารู้สึกว่าเขาผูกพันกับคุณมากอะนะคะ เขารู้ว่าเขาทำผิดนะคะ เขาขอโทษ นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกได้แค่นี้ ได้แค่10ประโยคนะ เพราะว่าไพ่เขาใบใหญ่ นะคะ ประมาณนี้นะ ประโยคของเขาที่อยากจะบอกคุณ แต่ก็คิดว่าถึงแม้จะเป็นประโยคที่น้อย แต่ก็ได้ใจความอยู่นะคะ ก็สามารถที่จะรู้ได้ว่าโอเค จริงๆแล้วคือความคิดเขาเป็นแบบนี้นะ อย่างน้อยเขาก็สำนึกผิด อย่างน้อยเขาก็รู้ว่าเขาทำผิด นะคะ แล้วก็รู้ว่าโอเค เขายังมีความรู้สึกมีความคิดที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณ นะคะ ประมาณนี้นะ โชคดีมีความสุขขอบคุณทุกกำลังใจมากๆ ใครที่อยากจะสนับสนุนช่องนะคะ กดคำว่าขอบคุณหรือคำว่า thanks ได้ เผื่อใครอยากจะสนับสนุนช่องเป็นค่าครูให้ก๊อฟก็ได้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจมากๆเลยนะ สวัสดีค่ะ